สวัสดีครับ ผมณัฐพงษ์ธีระพัฒนานนท์ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันลดาวัลย์กระแสชนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอารยาสุวิเศษศักดิ์ค่ะ วันนี้สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยนำท่านผู้ชมมาที่บริเวณสวนสนประดิพัทธ์ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ในการแสดงนิทรรศการแสดงผลงานนวัตกรรมฝีมือคนไทย สิบสี่ กระทรวงค่ะ อันสืบเนื่องมาจากการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่นะคะ หรือว่าครม.สัญจรในครั้งนี้ ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกที่สวนสนประดิพัทธ์แห่งนี้นะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มอบหมายให้กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นแม่งานจัดแสดงนิทรรศการผลงานนวัตกรรมฝีมือคนไทย สิบสี่ กระทรวงมีทั้งหมดด้วยกัน สามร้อยสามสิบสอง ชิ้นงานค่ะ โดยนิทรรศการนี้แบ่งเป็น เจ็ด โซนสำคัญสำคัญนะคะ โซนแรกเกษตรและชุมชนค่ะ โซนที่สอง น้ำ โซนที่สาม ระบบราง โซนที่สี่ การแพทย์และสมุนไพร โซนที่ห้า ความมั่นคง โซนที่หก ท่องเที่ยววิถีไทย และโซนที่เจ็ด เอส เอ็ม อี และการส่งเสริมการส่งออกค่ะ
ค่ะ และวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะได้แสดงศักยภาพของคนไทยนะคะ ในการที่จะพัฒนานวัตกรรมให้กับผู้ประกอบการหรือว่าชุมชนเนี่ยได้เห็นแล้วก็สามารถที่จะมาซื้อหรือมาช้อปปิ้งได้นะคะส่วน
ค่ะ
วัตถุประสงค์อันที่สองนะคะ ก็คือเพื่อที่จะแสดงศักยภาพให้กับคณะรัฐมนตรีเพื่อที่จะนำไปสู่การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐค่ะ
ซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศนะครับ ข้างหลังนี่เป็นเครื่องนวดข้าวนะครับ ซึ่งเป็นนวัตกรรมของคนไทยที่ผลิตขึ้นเองได้นะครับ ซึ่งภายในอย่างที่คุณอารยาบอกนะครับว่ามีทั้งหมด
ค่ะ
สามร้อยสามสิบสอง ชิ้นงานนะครับ ที่จะมีการแสดงให้เห็นนอกเหนือจากนี้
ใช่ค่ะ
ในส่วนของธนาคารพาณิชย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม อี Bank หรือว่าธนาคารออมสิน รวมไปถึงบสยนะครับ ได้มีการตั้งบูธแล้วก็ให้ความสำคัญเรื่องของการให้สินเชื่อเพื่อให้ผู้ประกอบการที่เป็น เอส เอ็ม อี ได้มีโอกาสเข้ามาพูดคุยและปรึกษากันที่นี่ครับ
ค่ะ และช่วงนี้นะคะ ขอนำท่านผู้ชมไปชมวิดีทัศน์เรื่อง นวัตกรรมและเทคโนโลยีไทยเพื่อ เอส เอ็ม อี และเกษตรกรกันก่อนค่ะ
ค่ะสำหรับในด้านของนิทรรศการนวัตกรรมและเทคโนโลยีไทยนั้นนะคะ ก็มีการจัดแสดงผลงานนวัตกรรม และก็ผลงานวิจัยด้านเทคโนโลยีต่างๆ ของคนไทยกว่า สามร้อย ชิ้นเลยทีเดียวนำมาจัดแสดงที่นี่นะคะ ซึ่งเป็นจุดจอดรถของสวนสนปฏิพัฒน์หนึ่งค่ะ ซึ่งได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ สำหรับนิทรรศการและนวัตกรรมเทคโนโลยีไทยนั้น กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ร่วมกันจัดนิทรรศการด้านนวัตกรรมโดยฝีมือคนไทยที่มีศักยภาพผลิตให้กับตลาดภาครัฐได้เพื่อส่งเสริมให้เกิดการจัดซื้อจัดจ้างสินค้านวัตกรรมไทยของภาครัฐและให้ เอส เอ็ม อี ได้ใช้กลไกของรัฐเพื่อพัฒนาศักยภาพและความสามารถในการผลิตนวัตกรรมรวมทั้งได้เลือกนวัตกรรมที่มีความพร้อมที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีให้ เอส เอ็ม อี ที่สนใจและให้ชุมชนหรือท้องถิ่นเห็นโอกาสในการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีช่วยพัฒนาขีดความสามารถของท้องถิ่นโดยประกอบด้วย เจ็ด กลุ่มงานซึ่งได้แก่เกษตรและชุมชน น้ำ การแพทย์และสมุนไพร ความมั่นคงพลังงานและสิ่งแวดล้อม ระบบขนส่งทางราง ท่องเที่ยววิถีไทย เอส เอ็ม อี และการส่งเสริมการส่งออก ซึ่งผลงานนวัตกรรมที่นำมาจัดแสดงนั้นมีมากกว่า สามร้อย ชิ้น ค่ะและนี่ก็คืออีกหนึ่งนวัตกรรมนะคะที่จัดแสดงผลงานในวันนี้ซึ่งได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยนั่นก็คือรถตัดอ้อยซึ่งใช้เทคโนโลยีชั้นสูงเลยทีเดียวนะคะเป็นรถตัดอ้อยฝีมือคนไทยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยคุณภาพสากลค่ะ และนอกจากนี้ก็จะมีเครื่องเกี่ยวนวดข้าวประสิทธิภาพสูงสามารถวิ่งเก็บเกี่ยวในพื้นที่นาหล่มได้เมื่อเกี่ยวนวดข้าวแล้วการสูญเสียนั้นจะไม่เกินร้อยละสาม เครื่องคัดแยกเมล็ดพันธุ์ข้าวในครัวเรือนเก้าอี้ทำฟันสำหรับผู้พิการเพื่อเพิ่มโอกาสให้ผู้พิการและผู้สูงอายุสามารถนำรถเข็นของผู้พิการที่นั่งอยู่นำเข้าไปในเครื่องได้เลยทั้งเครื่องโดยไม่ต้องเคลื่อนย้ายผู้พิการ ปุ่มหยุดรถไฟฟ้าฉุกเฉินเพื่อหยุดไม่ให้รถไฟฟ้าเข้ามาที่สถานีกรณีที่เกิดอุบัติเหตุขึ้น เครื่องกั้นรถไฟอัตโนมัติตรวจจับขบวนรถไฟ เครื่องฆ่ามอดข้าวด้วยคลื่นวิทยุ และหุ่นยนต์สำหรับหยอดข้าวอัตโนมัติซึ่งนั่นก็เป็นตัวอย่างของการนำเอาเทคโนโลยีไทยที่พร้อมใช้งานแล้วมานำเสนอต่อนายกรัฐมนตรีและคณะรวมถึงประชาชนทั่วไปและมีสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมธนาคาร เอส เอ็ม อี ธนาคารออมสินร่วมนำเสนอกิจกรรมด้วยเพื่อให้ภาคเอกชนประชาชนมาติดตามและพัฒนาตลาดเพื่อส่งเสริมขีดความสามารถของคนไทยต่อไปซึ่งเมื่อพณท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเดินทางมาถึงก็จะมีพิธีเปิดงานนิทรรศการขึ้นและเข้าเยี่ยมชมนิทรรศการที่จัดขึ้นในครั้งนี้อีกด้วยกัลยาเขียวเปรื่องไมตรีไซสังขกมลทีมข่าวสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกาญจนบุรีรายงาน
ค่ะเรานำคุณผู้ชมนะคะมาอยู่ในบรรยากาศของการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่หรือว่าครม.สัญจร สมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ซึ่งได้เลือกสถานที่การจัดประชุมณสถานพักฟื้นและพักผ่อนกองทัพบกสวนสนประดิพัทธ์แห่งที่สองอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะเป็นการเปิดพื้นที่โชว์นิทรรศการผลงานนวัตกรรมคนไทยกว่า หนึ่งร้อย ผลงานที่นำมาจัดแสดงให้กับคณะรัฐมนตรี
ยังขาย การให้บริการด้านทันตกรรมสำหรับผู้พิการผู้สูงอายุเก้าอี้ล้อเลื่อนเพื่อจะทำฟันนี่คือเขาผลิตมาโดยคนไทย ทำไงจะใช้สถานบริการของรัฐยังไม่ได้ใช้ช่วยเขาหน่อยที่ กระทรวงสาธารณสุข เท่าที่ซื้อได้ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่า
โดยที่กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้รับมอบหมายให้เป็นเจ้าภาพหลักในการจัดแสดงนิทรรศการผลงานนวัตกรรมของกระทรวง พร้อมทั้งผลงานของกระทรวงอื่นๆด้วยในครั้งนี้ค่ะ
ครับผมที่คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศนะครับท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็ได้เดินทางมาถึงที่จัดนิทรรศการเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ก็มีการพูดคุยนะฮะกับทางด้านของผู้ผลิตนวัตกรรมต่างๆนะครับซึ่งถ้าดูภายในงานนิทรรศการครั้งนี้นะครับก็ประกอบไปด้วยเจ็ดกลุ่มงานนะครับกลุ่มที่หนึ่งก็คือเกษตรและชุมชนกลุ่มที่สองมีนิทรรศการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำแล้วก็นวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับน้ำ
เราไปทดลองใช้ในโรงสีขนาดใหญ่ขนาดได้ประมาณ สิบ ตันต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ฆ่ามอดได้ดีเพราะมันสามารถจะฆ่าไข่ทั้งตัวหนอนแล้วก็ตัวแก่ โดยที่ยกเลิกการใช้สารเคมีได้เลยนะครับ
คลังคลังต่างๆก็ควรจะไปใช้ใช่ไหมอุดหนุนใช่ไหมกระทรวงเกษตรนะครับฝากเกษตรดูที่ว่าใช้ได้ยังไงนะครับ
กลุ่มที่สามการแพทย์และสมุนไพรกลุ่มที่สี่เป็นเรื่องของความมั่นคงพลังงานและสิ่งแวดล้อมกลุ่มที่ห้าเป็นเรื่องของระบบขนส่งทางรางนะครับกลุ่มที่หกเป็นเรื่องของท่องเที่ยววิถีไทยและกลุ่มที่เจ็ดนี่เป็น เอส เอ็ม อี และการส่งเสริมการส่งออกครับ
ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะมีนวัตกรรมเด่นอยู่ เจ็ด ชิ้นงานด้วยกันนะคะ ที่นำมาแสดงในครั้งนี้นะคะ ซึ่งก็ได้แก่รถตัดอ้อยฝีมือคนไทยนะคะ
ครับ
เครื่องเกี่ยวนวดข้าวประสิทธิภาพสูง
กระทรวงมหาดไทยกระทรวงเกษตรไปดูนะครับเราจะรวมแปลงนาของชาวบ้านเป็นแปลงใหญ่ไม่ใช่แปลงห้าไร่สิบไร่แล้วก็ไปเช่ามาเอ้ยหรือไปจ้างเขามามันก็มันก็แพงหมดอะถ้าแปลงใหญ่แล้วราคาเดียวกัน ถ้าบริษัทเนี่ยสามารถที่มีบริษัทลูกไปเปิดให้บริการให้เช่า ได้ไหมไปคิดดูที่เช่าเหมือนเช่ารถราชการมาเนี่ยทางนี้เขาก็ได้ไปใช้เสียก็ซ่อมให้เขามันก็มีค่าเช่าไม่ต้องซื้อมันก็เหมือนกับซื้อเหมือนกันนะ เราไปคิดดูบีสองนะโอเคครับขอบคุณนะ ท่านมาไทยดูด้วยนะครับ อันนี้ใช้บ่ในระดับไหนควรจะมีชุมชน
ครัวเรือนนะครัวเรือน
ครัวเรือนนะครัวเรือนคือ
สีข้าวขาว
ที่ปลูกข้าว
เอ่อ
ไอ้ที่ปลูกข้าวหรือว่าไงหรือในบ้านใครอ่ะ
ในในชาวนาชาวนา
อ่า
ฮะเวลาเวลานั้น
ก็ชาวนาที่ปลูกข้าว
ปลูกข้าวเสร็จแล้วก็สีกินเอง
อ่าสีกินเอง เท่าไหร่วันได้เท่าไหร่
เอ่อชั่วโมงสีได้สี่สิบกิโลข้าวเปลือกครับ
สี่สิบกิโลข้าวเปลือกแล้วขายได้กี่เอ้ยมันทำต่อเนื่องได้กี่ชั่วโมง
ครับ สามชั่วโมงได้ฮะ
สามชั่วโมงแล้วหยุดพัก
หยุดพักสักสิบห้านาทีแล้วก็สีต่อ
แล้วมันกินอะไรกันนักหนาแล้วนั่นน่ะ แหมสีสามวันแล้วก็เก็บไว้ใส่ถุงไว้แล้วก็ทำต่ออะไรเงี้ย
ถ้าถ้าว่าเรา
ซื้อขายก็ได้นี่
สีขายก็ได้ฮะ
อืม
เราเราไม่ไม่ต้องสีไปเยอะเพราะว่าจะสีมาใหม่ๆข้าวมันจะสดมันจะรสมันจะดีกว่า
นี่เครื่องเท่าไหร่นะ
จะมือ
เครื่องละ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย ถ้าต่างประเทศซื้อเท่าไหร่ ไม่รู้ สามสิบ
ครับผมถ้าดูนวัตกรรมที่มีการโชว์ให้คุณผู้ชมได้เห็นในภาพเนี่ยนะครับก็เป็นเครื่องนวดข้าวนะฮะซึ่งก็เป็นนวัตกรรมฝีมือคนไทยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับวันนี้ก็ดูบรรยากาศแล้วท่านก็ได้มีการพูดคุยนะฮะกับผู้ที่ผลิตชิ้นงานชิ้นนี้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ซึ่งเครื่องนวดข้าวประสิทธิภาพสูงนี้นะคะ เป็นเครื่องเกี่ยวนวดข้าวที่ผลิตและก็พัฒนาโดยคนไทย ที่มีประสิทธิภาพในการเก็บเกี่ยวในพื้นที่นาหล่ม และลดการสูญเสียรวมไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยมีวิสาหกิจและก็เครื่องเกี่ยวนวดข้าวจำนวน ยี่สิบ รุ่นด้วยกัน
เท่าไหร่น้ำมันต่อไร่สามลิตรเมื่อกี้เครื่องเครื่องปลูกข้าวไร่ต่อไร่หนึ่งลิตรนี่ไร่ละสามลิตร แล้วตั้งไปเอาบริษัทเช่าช่วงให้ไปเข้าไปทำให้เช่าได้ไหมเช่าไปไถไปรับจ้างรวมแปลงเนี้ยได้ไหม เออได้ไหมล่ะ เออพี่ป๊อกครับ พี่ป๊อก เขาพร้อมที่จะเช่าไถอะไรก็ได้เนี่ย เครื่องเนี่ยจริงเนี่ยเกี่ยวใช่ไหม เกี่ยวนวดคือถ้าเช่ามาใช้อะได้ดีพี่ป๊อก
ครับผมอันนี้จะเป็นรุ่นเล็กนะฮะเดี๋ยวสักครู่นะฮะภายในงานเขาจะมีการจัดแสดงที่เป็นรุ่นใหญ่นะฮะผมได้สอบถามด้วยครับคุณอารยาครับว่า
ค่ะ
ในส่วนของเครื่องนวดเกี่ยวข้าวเนี่ยที่ทางด้านของคนไทยสามารถผลิตเองได้เนี่ยแน่นอนว่าสิ่งหนึ่งก็คือนำนวัตกรรมของต่างชาติและเรามาดัดแปลงแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือสามารถใช้ได้กับทุกพื้นที่นะฮะที่
ค่ะ อืม
ที่เหมาะสมกับภูมิประเทศของบ้านเรานะฮะ
ค่ะ
นี่เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับการวัดความชื้นนะฮะของข้าวนะฮะดูประสิทธิภาพคุณภาพ
ไร่อ้อย
ของข้าวนะครับ
เนี่ย
ค่ะ
มันจะแก้ปัญหาว่าไม่ไม่ต้องไปตัดมาเผาเผาอะไรไม่มีใช่ไหมมันตัดรวบไปเลยใช่ไหม คันเท่าไหร่นะ คันละห้าล้านหกเมืองนอกเท่าไหร่ หนึ่งแสนแปดหมื่นกว่าดอลลาร์ เท่าไหร่นะ สองล้านสองสามหกสิบล้านหกสิบเจ็ดสิบล้านใช่ไหมนี่มันห้าล้านกว่า ห้าล้านกว่าถ้าสมมุติท่านผลิตมาเยอะๆแล้วท่านตั้งเป็นกองขึ้นมาแล้วก็ ให้มหาดไทยแล้วก็มาเช่าไว้แล้วเสียท่านก็ซ่อมให้อะไรให้อย่างนี้ได้ไหมไม่รู้ ซื้อแบบเช่าซื้ออะ ทำนองนั้นอ่ะ เราไม่
ครับผม เจ็ดสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นไฮไลท์สำหรับงานนี้หรือว่าเป็นสุดยอดต้องเรียกว่าต้องเรียกว่าเป็นสุดยอดของนวัตกรรมที่
ค่ะ
นำมาแสดงให้ พี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาค ภาคใต้เนี่ยนะฮะก็คือบริเวณของพื้นที่ประจวบคีรีขันธ์นะฮะที่อำเภอหัวหินเนี่ยนะครับก็มาร่วมกันด้วยนะครับนี่เป็นขั้นตอนในการเปิดงาน
ค่ะ ใช่ ค่ะ แล้วก็มีนวัตกรรมเด่นหนึ่งชิ้นอยู่ในนี้ด้วยนะคะ ในไฮไลท์ของการเปิดงาน ซึ่งพอท่านนายกรัฐมนตรี กดปุ่มเพื่อที่จะเปิดงานแล้วนะคะ
กราบเรียนพณท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ตามที่พณท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้มีการจัดนิทรรศการด้านนวัตกรรม สำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับกระทรวงพันธมิตร สิบสาม กระทรวง จัดนิทรรศการ นวัตกรรมและเทคโนโลยีไทยเพื่อ เอส เอ็ม อี และเกษตรกร ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญพณท่านนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธีเปิดงานโดยการแสดงพลังขับเคลื่อนนวัตกรรมและเทคโนโลยีของคนไทย เพื่อความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ขอเสียงนับถอยหลังพร้อมๆกันนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง และบัดนี้งานนิทรรศการนวัตกรรมและเทคโนโลยีไทยเพื่อ เอส เอ็ม อี และเกษตรกรได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วครับ
ถือว่าเป็นการ
นวัตกรรมดังกล่าวเนี่ยจะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยทางท้องถนนได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ เครื่องกั้นนี้ก็บอกมูลค่าประมาณ สามถึงสี่ ล้านบาทนะคะ
ครับ ครับตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็เดินเข้ามาในการจัดนิทรรศการโซนที่หนึ่งนะครับก็คือเกษตรและชุมชนนะครับโซนนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีให้ความสนใจกับเรื่องของปาล์มน้ำมันพันธุ์ดีนะครับปาล์มน้ำมันพันธุ์นี้ก็คือพันธุ์เทเนล่านะครับถ้าดูว่าเป็นปาล์มน้ำมันยังไงเขาบอกว่าทางด้านของสถาบันจีโนม ศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติเนี่ย
ผสมได้ห้า ตันต่อไร่ขึ้นไป แล้วก็น้ำมันเพิ่มขึ้นจาก สิบเจ็ด เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ความต้องการของเกษตรกรมีมาก เราก็เลยกำลังเพาะขยายพันธุ์อยู่โดยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ ตอนนี้ขณะนี้ผลิตออกมาจำหน่ายได้แล้วให้กับเกษตรกรบางส่วนครับ
เราอาจจะต้องเปลี่ยนการปลูกยางไปเป็นปลูกปาล์มน้ำมันเพิ่มเพราะมันจะไปผสมทำไบโอดีเซลได้เป็น บี เจ็ด บี สิบ อันนั้นถ้าเป็น บี สิบ ต้องไปปรับเครื่องยนต์อีกใช่ไหมก็อาจจะแค่ บี ห้า บี เจ็ด ก่อนผสมให้มาก มันก็ได้ใช้พวกนี้ไปมากๆยางมันราคามันก็ตกใช่ไหม แต่ไม่รู้จะดูแลก็ต้อง แนะนำเขาคราวนี้ไอเราจะเปลี่ยนเขาได้แค่ไหนล่ะที่ปลูกวันนี้มันปลูกหมดหรือยังแบบนี้
ขณะนี้เราอาจจะต้องรออีกสักสองสามปีถึงจะต้องผลิตออกมาเป็นล้านต้น จริงๆพื้นที่ปลูกปาล์มนะสมมติเราเปลี่ยนละ
ทำไมจะต้องรอสองปี
จากตรงนี้นะฮะการขยายพันธุ์กว่ามันจะขึ้นมาโตเนี่ยสองปี มันใช้เวลานานนะครับ
เนี่ยมันจะจากนี้มาเนี่ยสองปี
ครับ เพราะว่ามันก็ค่อยโตนานมาก
แล้วอีกอีกห้าปีมันจะกิน
ไม่ฮะสองปีออกออกลูกสองปีออกลูกได้แล้ว
อืม
ครับ อันนี้อันนี้ค่อนข้างจะเร็ว
ด้านนี้มีเท่าไหร่แล้วล่ะ
ตอนนี้ผลิตออกไปแสนกว่าต้นครับ
ก็ไปนำร่องนี่ไปในพื้นที่ที่จะเปลี่ยนอย่างพี่ป๊อก
ครับ ตอนนี้นำร่องไปแล้วฮะ
ก็ไปดูจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเขาบอกว่าใช้เทคโนโลยีในรูปแบบ บูรณาการนะฮะในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อและมีการปรับปรุงพันธุกรรมนะฮะใช้
นะครับ
เทคโนโลยีจีโนมนะฮะ
มาทดลองทำที่สระ
ปุ๋ยต่างตัดคือให้ตรงกับพื้นที่ที่เพาะปลูกไปตรวจดินก่อนว่ายังไง
เปอร์เซ็นต์ของน้ำมันเนี่ยสูง นะครับขณะเดียวกันก็สามารถส่งเสริมศักยภาพของประเทศไทย
ใช้ปุ๋ยแค่ไหนเหมือนกับวิตามินที่ขาด
โดยรวม
ตอนนี้กินวิตามินรวมไป
ในเรื่องของความมั่นคงทั้งทางด้านอาหารแล้วก็พลังงานทดแทนได้ด้วยนะครับ
สี่หมด
อืม นี่ยังอยู่ในโซนแรกนะคะ ซึ่งมีผลงานมากมายเลยนะคะ มีสารสารละลายมาตรฐานน้ำตาลซูโครส
ครับ
ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเกษตรกร แล้วก็สร้างรายได้ให้กับประเทศปีละกว่าหมื่นล้านบาท นะคะ การซื้อขายอ้อยหน้าโรงงานจะกำหนดราคาตามปริมาณน้ำตาลที่มีอยู่ในอ้อย ซึ่งค่าความหวานนี้ถือว่าเป็นตัวแปรตัวหนึ่งในการเพิ่มลดราคาอ้อยนะคะ
ครับ
จากสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ
ตอนนี้นายกรัฐมนตรีก็ไปชมเรื่องของฝายพับได้นะฮะ ฝายพับได้นี่เป็นการพัฒนาเพื่อบรรเทาปัญหาอุทกภัยนะครับ ก็ถ้าถามว่ามีต้นแบบอยู่ที่ไหนนะครับ คำตอบก็คือที่บ้านต้นเปา ตำบลต้นเปา อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ทางโครงการชลประทานเชียงใหม่ สำนักชลประทานที่หนึ่งเนี่ยเขาได้มีการสร้าง
ทำให้ดีขอบคุณจ้ะ
ฝายพับได้นะฮะ เพื่อช่วยในเรื่องของ
อะไร
ปัญหาอุทกภัยนะครับ
ทำอะไรอะไรใหม่
อันนี้ร่วมกับทางกองทัพอากาศทำพลุสารดูดความชื้นขึ้นมาทดแทนเสริมกับสารชนิดผงที่ใช้อยู่เดิมครับ
จ้ะ
ทางกองทัพอากาศได้ผลิต ตัวพลุที่สามารถดูดความชื้นได้ดีและทำให้เกิดฝนตกได้ง่ายครับก็ขึ้นเป็นนวัตกรรมที่เราเริ่มใช้
โอเคเอาไปติดกับไอพ่นแล้วด้วยใช่ไหม
ครับของ Alpha Jet ครับ
ดัดแปลง แล้วใช่ไหมติดผุใช่ไหม
ครับครับ
เร็วขึ้นไม่ต้องไปอะไรไม่ต้องไปโปรยอะไรมากมายนักนะใช้ใช้ไอพ่น
ใช้ยิงครับผม
นี่เป็นพลุใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคใช้หรือยังทำหรือยังใช้แล้วนะ
อันนี้นี่เป็น พ็อกซี่คิทนะครับ เป็นนวัตกรรมนะฮะสำหรับคนไทยจริงๆในการตรวจเชื้อต่างๆที่เกิดขึ้นกับทางกล้วยไม้นะฮะ ก็ไปไปสามารถตรวจได้ว่าเอ๊ะมันมีเชื้อไวรัสในกล้วยไม้หรือไม่อย่างไรนะครับ วิธีการตรวจเนี่ยวันนั้นที่ที่ผมได้ชมนะครับ แล้วก็ได้ถามผู้รู้เนี่ยส่วนหนึ่งก็บอกมาครับว่า
ค่ะ
ลักษณะมันจะคล้ายๆกับ ตรวจการตั้งครรภ์นะคุณอารยานะฮะ
อืมค่ะ
คือผลที่มันออกมามันจะเป็นสองเส้น มันจะมีสองขีด
อืม ค่ะ
นะครับ ก็จะคล้ายๆกันเนี่ยนะฮะ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้ความสนใจเพราะจริงๆกล้วยไม้นี่ถือเป็น
เป็น
ไม้ดอกพืชเศรษฐกิจ
สินค้าส่งออกของเรานะคะ
ใช่
อย่างจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยมีสวนกล้วยไม้เยอะมาก ภาคเหนือเองก็ปลูกกล้วยไม้เยอะมาก เป็นสินค้าส่งออกของไทย จริงๆกล้วยไม้เนี่ยเป็นดอกไม้ที่ค่อนข้างทน ทนมากนะคะ
ครับ นี่ท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้ความสนใจ เรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับ
สับปะรดนะคะ
ผลิตผลแถวนั้นเลยนะแถวหัวหินแถวประจวบคีรีขันธ์สามร้อยยอด
อยู่แถวนี้เองนะคะ เหลืองสามร้อยยอดค่ะ เป็นสับปะรดพันธุ์ใหม่ ที่บอกว่าส่งตรงจากไร่แล้วก็ปลอดภัยไร้สารพิษนะคะ คุณสมบัติก็คือมีกลิ่นหอมชวนรับประทาน วิตามินซีสูง เนื้อสีเหลืองทองแน่นหนาไม่ฉ่ำน้ำ แล้วก็เก็บไว้ได้นานด้วย ราคาไม่แพงนะคะ ลองชิมดูแล้วอร่อยจริงๆ
ครับ นี่ท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้ความสนใจกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ สังเคราะห์จากยางพารานะฮะนี่เขาไปใช้ในการปูพื้นนะฮะที่คอกสัตว์นะฮะก็จะช่วยในเรื่องของการ ลด
ลดการติดเชื้อ
การติดเชื้อลดความเจ็บปวดแรงกระแทกต่างๆเนี่ยนะฮะยางพารานี่ก็แน่นอนว่าจะช่วยนุ่มครับผม
ค่ะ มันจะนุ่มๆ
นี่เป็นบล็อกสำหรับการปูในส่วนของพื้นนะฮะเห็นหลายต่อหลายที่เหมือนกันนะครับที่ที่ที่นำไปใช้อย่างโรงเรียนอนุบาลนะฮะก็ใช้
ค่ะ ใช่พอเด็กเด็กล้มนะคะ ในสนามเล่นก็ทำให้ลดความเจ็บปวดนะคะ แทบจะไม่เจ็บเลยล่ะ ถ้าเราได้ได้ใช้